ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าผมก็ได้ พบปะพบเจอกับเหตุการณ์อันแปลกประหลาดอีกแล้วครับท่าน ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นประมาณสักเดือน พฤษภาอะไรประมาณนี้นั้น เมษาพฤษภานี่แหละช่วงหน้าร้อน ซึ่งมันก็จะเป็นช่วงฤดูที่เขา ทำไร่ไถนากันใช่ไหมครับผม นี้ ทางครอบครัวผมเนี่ยก็มีอาชีพทำนาอยู่แล้วล่ะก็ช่วงนั้นก็ไปช่วยกันดำนาแล้วครับ หลังจากที่ทำการ ถอนกล้าอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็ ขึ้นปงขึ้นแปลงอะไรเรียบร้อยแล้วจ้างรถถงรถไถเข้ามาทำให้ เราก็ทำการดำนาครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็มี หลายคนครับที่ไปด้วยกันก็มีตัวแอดเองแล้วก็พี่ชายแอดน้องสาวแอด แล้วก็ พี่กับเมียเขา อีกคู่หนึ่งเนาะ ที่เป็นเพื่อนบ้านใกล้ๆกันนะครับเขาไปช่วยงานด้วย ไอ้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นความบังเอิญบังเอิญแหละครับที่ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้พบเจอเนาะ ก็บ้านเราเป็นบ้านนอกคอกนาไง <laughs> คือไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรที่แบบว่า แปลกประหลาดพิสดารอะไรประมาณนี้เนาะ จริงๆมันต้องอยู่กับ สหลงสหรัฐอะไรนู่น ที่ประเทศที่เขาแบบหรูๆเจริญเจริญแล้วอะไรมองนั่นแหละ อ่ะมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า คือว่าวันนั้นเนี่ยหลังจากที่เราดำนากันไป แบบ จนถึงช่วง บ่ายแล้วเนาะมันก็ร้อนมากเลยอากาศร้อนชิบหายไปป่วงเลย เหงื่อแตกกันซิกซิกซิกทีนี้พวกเราก็ หลังจากที่ปวดหลังปวดเอวกันมาว่าคุดคุดคุดคูก้มก้มเงยเงยดำนากันอยู่นะ เราก็เลยตัดสินใจกันว่าเออเราจะพักกันละ ทีนี้พวกเราทั้งหมดก็ ขึ้นไปพักนั่งพักกันอยู่บนห้างนะครับห้างก็คือเถียงนานั่นนะ และในขณะนั้นเองครับท่านผู้ชมในขณะที่เรานั่ง คุยกันเล่นๆเพลินๆกินขนมขนมอะไรกันไปทำนองเนี้ย ก็ผมตอนนั้นผมจะหันหน้าไปทางเหนือเนาะพี่ชายผมก็หันหน้าไปทางเหนือส่วนคนอื่นๆก็หันหน้าไปทาง ทิศ ตะวันตกบ้างทิศใต้บ้างอะไรคือมัน นั่งล้อมๆวงกันอยู่นะครับ ทีนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะผม ก็เกิด มองไปเรื่อยเปื่อยแหละ ไม่ได้มีอะไร แบบว่าพิเศษพิทรงพิเศษอะไรเลย ก็คือ ผมมองมาทางตัวหมู่บ้านเนาะเพราะทุ่งผมเนี่ยมันอยู่นอกหมู่บ้านออกมา ผมก็มองไปเรื่อยๆแล้วก็ไปจ๊ะเอ๋กับ อะไรสักอย่างนึงครับท่านผู้ชม ซึ่ง มันมีลักษณะคล้ายๆกับ ลูกบอล ลูกบอล เหมือนลูกฟุตบอลนี่เลยขนาดพอๆกันนะจากระยะห่างที่เราอยู่เนาะ มันก็ค่อนข้างไกลครับประมาณ กิโลหนึ่งเนี่ย ผมก็มองไปทำมุม ประมาณสิบองศานี่แหละจากระดับสายตานะครับ ไอ้เจ้าลูกบอลนั่นน่ะมันมีลักษณะเป็น สีออกแบบ สีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์เหมือนสีตะกั่วอะไรอย่างนี้แหละแวววาวเชียว นี่ผมก็สงสัยนะ ผมก็นั่งมองอยู่ เอ๊ะอันนี้มันเป็นเครื่องบินก็ไม่ใช่นี่หว่า หรือว่ามันจะเป็นบอลลูนใครจะมาปล่อยบอลลูนแถวบ้านผมเนาะชนบทขนาดนี้คงไม่มีบอลลูนหรอก ผมก็นั่งมองมัน มันก็ลอยอยู่นิ่งๆเฉยๆนะครับ มันไม่มีปีกไม่มีหางไม่มีอะไรสักอย่างคือเป็นลูกบอลแบบกลมๆมันเลย ผมนั่งดูมันสักพักหนึ่ง ประมาณ ไม่ถึงนาทีหรอกประมาณสามสิบวิ แล้วจู่ๆไอ้เจ้าบอลนั่นนะครับท่านผู้ชม มันก็สว่างวาบขึ้นมาเลย แล้วก็ดับฟุบ หายไปเลย อุ้ยตกใจใหญ่เลยรีบเรียกพรรคพวกที่นั่งคุยกันอยู่ให้หันไปมอง ว่าเฮ้ย เห็นอะไรนั่นไหม ทุกคนก็ทำหันหน้ามาทำหน้างงละ อะไรวะอะไรของมึงเนี่ย ผมก็บอกว่าเมื่อกี้เห็นอะไรไหมทางบนท้องฟ้าน่ะ บอก ไม่เห็นไม่เห็น ผมก็พยายามเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมเห็นอะไรอะไรเงี้ย แล้วพี่ชายของผมเนี่ยซึ่งหันหน้าไปทางเดียวกับผมเนาะ ก็บอกว่า เออ เมื่อกี้ก็เห็นเหมือนกัน มันมีแสงอะไรไม่รู้สว่างวาบขึ้นมาแล้วมันก็ดับฟุบไปเลยแบบ น่าแปลกประหลาดมาก <laughs> น่าตกใจอันนี้ก็ยังงงอยู่เลยนะ ผมก็แบบโอ้มีพยานรู้เห็นกับเราด้วยเว้ย คือแบบ ผมนี่ รู้สึกยังไงเหรอคือมันเหมือนกับ เรื่องมหัศจรรย์มากครับ เออไม่คิดไม่ฝันว่าบ้านนอกอย่างเราเราเนี่ยจะมีเรื่องอะไรที่มันแปลกๆแบบนี้ด้วย ใจหนึ่งนะผมคิดว่านั่นน่ะมันเป็น ยู เอฟ โอ แน่นอนเลย มันต้องมาสำรวจอะไรโลกเราแน่เลย <laughs> มันจะมาสำรวจอะไรกับ บ้านนอกคอกนาอย่างนี้เนาะ <laughs> แต่มันมาอธิบายไม่ได้ครับคือไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนาะ นอกจาก ยู เอฟ โอ นี่แหละ เหตุผลที่สามารถอธิบายได้ดีที่สุดละในตอนนั้นนะ มาถึงตอนนี้เลยแหละ ไม่ใช่แค่เฉพาะตอนนั้น เพราะว่า เท่าที่ผมเคยดูคงดูคลิปอ่านคงอ่านข่าวอะไรเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ มันก็จะมาแนวๆนี้แหละประมาณเนี้ย แบบฟุบไปฟุบมาอะไรทำนองเนี้ยนะ โอ้โหผมนี่ตื่นเต้นใหญ่เลย และนี่แหละครับก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวสิ่งแปลกประหลาดที่ผม ได้พบเจอมานะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน เนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าเดี๋ยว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 ก่อน อ่ะใครมาทักท้วงอะไรอะไรเนี่ย ลืมอะไรหรือเปล่าลืมอะไรเดี๋ยว ลืมโฆษณาเพจไงอ๋อ เออครับท่านผู้ชมก็ขอฝากฝังไม่ต้องฝากนะครับฝากอย่างเดียวเนาะ ฝาก Facebook Fanpage ที่มีชื่อว่า เรื่องเล่าลึกลับเอาไว้ในใจท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่า ผมกำลังเพิ่งเริ่มสร้างเพจขึ้นมาเนาะกำลังเจริญเติบโตเลย ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมรวมทั้งช่อง YouTube หมงจ้า Channel นี้ด้วยนะครับผม ก็เสร็จธุระแล้วเนาะ ถ้างานแอร์ก็ต้องขอตัว บ๊ายบาย